ครูอุ้มตอบแล้วทำไมยังไม่สร้างบ้านให้น้องเตย แจงปมเบิกเงินบริจาคมาใช้ สืบเนื่องจากกรณีดราม่าชาวเน็ตเข้าไปถามครูอุ้ม ครูอนุบาลของน้องเตยถึงบ้านหลังใหม่ที่เคยมี plan ว่าจะสร้างให้กับสองย่าหลานหลังสังคมแห่บริจาคช่วยเห ลือตอนนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วเป็นห่วงสองย่าหลานที่ต้องอยู่ในบ้านเก่าที่มีแต่รอยรั่ว ทว่าคำตอบครูอุ้มทำโซเชียลเดือดจัด โดยชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้าไปถามใน TikTok ครูอุ้มว่าเขามาสร้างบ้านใหม่ให้น้องหรือยังครับ ครูอุ้มได้ชวนคุณย่าและน้องเตยมาอัดคลิปแทนคำตอบ ซึ่งคำตอบที่ได้คือยังไม่ได้สร้างเลย ทำให้สังคมเกิดคำถามว่าผ่านไปร่วมเดือนแล้วทำไมเรื่องบ้านใหม่ของน้องยังเงียบ ทั้งที่ตอนเป็นข่าวดังเรื่องนี้เป็นข้อเสนอการช่วยเหลือสองย่าหลานอันดับต้นๆเลยด้วยซ้ำ ล่าสุดครูอุ้มออกมาตอบแล้วว่าทำไมยังไม่สร้างบ้านใหม่ให้น้องเตย พร้อมตอบถึงวิธีการเบิกเงินมาใช้ ครูอุ้มบอกว่าวันนี้จะตอบคำถามพี่ๆที่ถามว่าเงินบริจาคก็ตั้งเยอะ ทำไมไม่เอามาสร้างบ้านเลย ในตอนนั้นภาครัฐแจ้งว่าจะรับผิดชอบท่านบอกว่ามีงบมาให้แล้วจำนวน 1.8 แสนบาท มาดูแลทำบ้านให้คุณยายใหม่เราเลยรอ ระหว่างนี้เราก็ปรึกษาคุณยายว่าเงินเท่านี้น่าจะยังไม่พอเราต้องนำเงินบริจาคมาทำอีกแน่นอน แต่ตอนนี้รอทางรัฐเข้ามาทำให้เพราะเขารับปากไปแล้วเราจะไปทำก่อนเลยก็ไม่ได้ เพราะทางรัฐมีแบบมีร่างมาแล้ว อีกทั้งยอดเงินที่บริจาคมายังไม่ได้เบิกออกมาใช้แม้แต่บาทเดียว และการเบิกถอนเงินของคุณยาย คุณยายมีสิทธิในการเบิกเงินในส่วนของยอดบริจาคประมาณ 1.9 ล้านบาท ส่วนอีก 4 ล้านบาทนั้น แต่ต้องไม่ได้เพราะมีเงื่อนไขว่าจะเอาให้น้องเตยในวันที่น้องบรรลุนิติภาวะเท่านั้น และการเบิกเงินของยายนั้นต้องผ่านคณะกรรมการดูแลจำนวน 8 คน การเบิกถอนทุกละครั้งต้องผ่านการเซ็นรับรองจากกรรมการจำนวน 4 คนรวมยายเป็น 5 คน และกรรมการไม่สามารถไปเบิกเงินได้โดยที่ไม่มียายไปด้วย จึงมั่นใจได้ว่าไม่มีใครเอาเงินคุณยายและน้องเตยไปใช้ได้ และครูไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในการถือเงินและจัดการเงิน ครูเป็นที่ปรึกษาให้ยายเท่านั้น